สวัสดีค่ะ FC สวัสดีนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ วันนี้ป้าเขียวจัดเป็นชุดนะคะ ชุดละ100 บาทค่ะ ค่าส่งของป้าเขียวนะคะ โอนเท่าไหร่จ๊ะป้าเขียว
โอน
ค่าจัดส่งของป้าเขียวนะคะ โอน50 บาทค่ะปลายทาง70 บาทนะคะ นี่นะคะ เบอร์โทรป้าเขียวค่ะ add ไลน์นะคะ ค่ะ ป้าแมวกับป้าเขียวเนี่ยไม่ได้บวกไปในต้นไม้นะคะ คือขายแบบนี้เลย คือกระถางหนึ่งก็35 บาทนะคะ3กระถาง100 บาทนะคะ FC เนาะไม่มีอันนั้นนะคะ คือ บางท่านเขาจะบวกไปในต้นไม้กระถางละ50 บาท60 บาทอย่างนี้นะคะ นี่แบบแมวกับป้าเขียวคือไม่บวกนะคะ เพราะว่า
ขอค่าส่งตาม
ขอเป็นความค่าส่งเป็นความเป็นจริงเลยค่ะ ไม่ได้บวกไปเนาะ ค่ะ เป็นบอนสีนะคะ ทั้งหมด3กระถาง100นะคะ ของป้าเขียวเนาะเดี๋ยวป้าแมวจะพามาดูนะคะ ชุดที่1มีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ มาชุดที่1นะคะ FC ชุดที่1นะคะ มาต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้ออกใบน้ำตาลนะคะ FC ออกใบโทนน้ำตาลเลยนะคะ ลูกไม้อันนี้เขาสร้างหัวแล้วนะคะ มีลูกไม้1ต้นแล้วก็ชมพูทวีปไป1ต้นนะคะ ในกระถางนี้เนาะ ชมพูทวีปนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ FC อันนี้น่าจะเป็น ผีเสื้อสมุทรแล้วก็มีอีเหนาบุษบานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ FC เนี่ยเนาะเป็นฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้ได้ทั้งหมดไป3ต้นนี้3กระถางนะคะ100 บาทจ้ะ3กระถางนี้นะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ100 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นะคะ อันนี้เป็นชุดที่2จ้ะ อันนี้มีอีเหนาบุษบา ไก่นะคะ แล้วก็มีนางไหมนะคะ กระถางนี้นะคะ นี่นะป้าแมวยกให้ดูนะคะ FC นี่กระถางนี้ได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ FC นะคะมีนางไหมไปด้วยนะคะ อยู่ในชุดที่2นะคะ แล้วก็มีมิ่งมงคล เพชรพันล้านนะคะ แล้วก็เป็นบอนกาบนะคะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่2จ้ะ100 บาทเท่ากันนะคะ FC ชุดละ100 บาททั้งหมดนะคะ ไม่มีเกินนี้นะคะ ชุดละ100 บาท ตัวนี้ก็เหมือนไอ้กวักเลย เวลาทำไลฟ์ทีไรนะเขาจะร้องเรียกป้าเขียวเหมือนแม่เลยนะคะ ตัวนี้นะเขาซึ่งเขาหิวแล้วตัวเนี้ยนะคะ นี่เนาะน่ารักค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่4นะคะ FC ชุดที่4นะจ๊ะชุดที่4เนาะ ด้านนี้ ต้นนี้ชื่อว่าชายชนนะคะนี่นะชายชนไป1ต้นนะคะ ชุดที่4อันนี้เป็นลูกไม้เวลาโตขึ้นมาเขาจะสวยมากนะคะ จะกัดออกชมพูนะคะนี่นะเป็นลูกไม้นะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ เป็นหนุมานอมพระพานะคะ อยู่ในชุดที่4นะคะ FC มีชายชนไป1ต้นนะคะนี่นะจ๊ะชุดที่4นะคะ100 บาทนะคะ FC 100 บาทจ้ะ ซื้อหลายๆชุดเลยนะคะ FC คุ้มมากนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่5ค่ะ FC มีนางรากสดเทวีนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรนะป้าเขียวป้าแมวลืมชื่อเรื่อยเลย
เพชรอะไรนะ
เพชรอุดมค่ะ เพชรอุดมนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ FC นี่นะคะสวยๆเลยนะจ๊ะอยู่ในชุดที่5ค่ะ ได้ทั้งหมดไป3กระถางนะคะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่6ค่ะ ชุดที่6นะคะ ต้นนี้ ชื่ออะไรนะ ป้าเขียวจำได้ไหม
เออจำไม่ได้
ที่ป้าแมวเคยขายไป ในนามลูกไม้เนาะสวยมากต้นนี้สวยมากนะคะต้นนี้นะ กระถางนี้ได้ไป2ต้นนะคะ FC แล้วต่อมาก็เป็นเพชรพันล้านได้ไปในกระถางเพชรพันล้านเนี่ยมีสองต้นนะคะ2 ถึง 3ต้นเลยนะ กระถางนี้ต่อมาอยู่ในชุดที่ ยังอยู่ในชุดที่6อยู่นะคะ ชุดที่6นะคะต้นนี้เป็น โอ้ย อันนี้ จะใช่ไก่ราชาวดีหรือมหายมยักษ์ก็ไม่รู้เนี่ยพี่เขียวสลับมาหมดแล้วหนูว่าน่าจะเป็นมหายมยักษ์มากกว่าต้นนี้นะคะ นะอยู่ในชุดที่6นะคะ FC เอาไปลุ้นดูนะคะนี่นะต้นนี้ค่ะ เพราะป้าเขียวเพราะบอลของป้าเขียวเนี่ย มันหลากหลายสายพันธุ์นะคะ FC เพราะว่าป้าเขียวเขาก็พอขึ้นเป็นฟอร์มสวยๆแล้วแกก็เอามาขายแล้วก็จำลืมชื่อไม่ได้นะคะเนี่ยนะเหมือนมหายมยักษ์เลยนะคะต้นนี้นะ อยู่ในชุดที่6นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่7จ้ะ ชุดที่7ค่ะ ชุดที่7มีมณีล้อมเพชรนะคะด่างสวยๆแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรเนาะ แล้วก็ ต้นนี้ชื่อว่า พญาพันวังค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะลูกไม้นะสวยๆเลยนะคะหน้าลูกไม้นะ ได้ไปทั้งหมด3กระถางนะคะ FC ชุดที่7ค่ะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่8ค่ะมีผีเสื้อสมุทรจ้ะ นี่นะคะสวยๆเลยไม้ด่างสวยมากนะคะชมพูทวีปนะคะแล้วก็ยังมีต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนะคะสีปาดนะคะมันอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ ต้นนี้ เป็นทศกัณฐ์นะคะยังไม่กัดสีจ้ะอยู่ในชุดที่8นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่9ค่ะ มีผู้เฒ่าเฝ้าเรือน1กระถางนะคะ นี่เป็นมีลูกออกมาแล้วเนาะ ต้นนี้เทวกรรมนางรักนะคะ FC นี่นะคะ แล้วต่อมาตอนนี้เป็นบอล ต้นนี้จะเป็นบอนใบกลมนะคะ FC นี่นะคะเป็นบอนใบกลมสวยมากนะคะ หาชื่อไม่เจอเลยแต่ต้นนี้สวยมากเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะอันนี้ กำลังออกดอกมาแบบนี้เลยนะคะอยู่ในชุดที่9จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่10จ้ะชุดที่10นะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้นะคะลูกไม้ต้นนี้สวยมากค่ะนี่นะคะเอกลักษณ์ลูกไม้สวยมากนะคะ แล้วก็มีหริคุณชัยเป็นหนึ่งกระถางจ้ะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรนะคะ รวมผีเสื้อสมุทรมีมิ่งมงคลนะคะ ก็รวยล้นฟ้านะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันเนาะ อยู่ในชุดที่10ค่ะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่11จ้ะ ชุดที่11นะคะ ชุดที่11มี3กระถางเท่ากันจ้ะ ด้านนี้นะคะ สวยๆเลยมัคควานจ้ะ มัคควาน1กระถาง แล้วก็ นาคราชไป1กระถางนะคะ ในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะจ๊ะนาคราชเนาะบอนกาบเนาะ อันนี้ ใช่รองเท้านาลีไหมพี่เขียวต้นเนี้ย รองเท้านาลีไปอีก1ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่11ค่ะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่12นะคะ ชุดที่12จ้ะ ชุดที่12ต้นนี้ โอ้ต้นนี้สวยจังเลยได้มาจากไหนเนี่ย ต้นนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะคะ อีกหนึ่งต้นเนาะ มาต้นนี้นะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ต้นนี้เป็นพิษณุโลกนะคะ FC ได้ไป2ต้นนะคะ ต้นนี้เวลาเขาโตไปเขาจะใหญ่ ใบใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะ ใบใหญ่สวยมากๆเลยในกระถางนี้มี2ต้นไหม ในกระถางนี้ก็ได้ไป2ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่12นะคะ FC สวยมากค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่13จ้ะ ชุดที่13นะคะ ชุดที่13ได้มัคควานไป1ต้นจ้ะ แล้วมีฮกหลงนะคะ ในฮกหลงเนี่ยในกระถางมี ได้ไปถึง3ต้นนะคะฮกหลงนะคะ อยู่ในชุดที่13นะจ๊ะ แล้วก็มีลูกไม้ชมพูไปอีก1ต้นจ้ะ ชุดที่13ค่ะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่14นะคะ ชุดที่14จ้ะ มีลูกไม้ไป1ต้นนะคะ มีเพชรอุดมด่างสวยๆ1ต้นค่ะ แล้วก็มีไก่ราชาวดีไปอีก1กระถางนะคะ ชุดที่14จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่15นะคะ ชุดสุดท้ายค่ะ นะคะ ต้นนี้จะชื่อว่า โอ้สวยจังเลย มันเหมือนมหาชัยใช่มหาชัยไหมคะเนี่ย ใช่ไหม FC ลองดูนะ นะคะ เพราะว่าแมวเคยขายไปในนามมหาชัยนะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ แล้วน้องยังมีน้องๆออกมาอีกด้วยนะคะ นี่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะคะต้นนี้นะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ เป็นบอนอันนี้สวยๆมากนะคะ FC ต้นนี้นะ ได้ไปทั้งหมด3ต้นค่ะ อยู่ในชุดที่15จ้ะ100 บาทค่ะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นบอนใบไผ่ สวยๆทุกต้นนะคะ FC นี่นะคะ ราคา70 บาททุกต้นเลยนะคะ บอนใบไผ่หน้าแบบนี้สวยๆเลยนะคะ FC นี่นะ สวยทุกกระถางค่ะ ชอบกระถางไหนแอดไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ บอนใบไผ่สวยมากค่ะ นี่นะคะ ออกใบไผ่แดงนะคะ นี่ใบไผ่ ราคา70 บาททุกต้นนะคะ บอนใบไผ่จ้ะ นะคะ FC สวยทุกกระถางเลยค่ะ บอนใบไผ่ ต่อมาเป็นเพชรพันล้านเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ มีอยู่2ฟอร์มกอนะคะ แล้วก็มีฮกหลงด้วยนะคะ180 บาทจ้ะนี่นะคะฮกหลงนะคะ กัดสีสวยๆมาแบบนี้แล้วเนาะกระถางละ180 บาทนะจ๊ะนี่สวยๆทุกกระถางเลยค่ะ วันนี้ป้าเขียวจัดบอนสี สวยจริงๆค่ะ FC สวยมากๆเลยวันนี้นะคะ
อันนี้กระถางละ80
ต่อมาด้านนี้นะคะ FC ยกฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ ยกฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ80 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ
ถังของ
ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้สวยมากนะคะ ลูกไม้สวยๆเลยนี่ FC ดูสิคะใบ เป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะ80 บาทนะคะ แล้วมาต้นนี้นะคะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างสวยแบบนี้เลย มีอยู่ต้นเดียวกระถางเดียวนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะเอาไป80 บาทเท่ากันจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ ยิ่งสวยใหญ่เลยป้าเขียว เหมือนเทพหูยานเลยนะต้นเนี้ย นี่นะคะคล้ายเทพหูยานเลย เอาไป80 บาทนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ ในกระถางมี2ต้นจ้ะ80 บาทนะคะ ต้นนี้ นพศูนย์ค่ะ มี3ต้นนะคะนพศูนย์นะ80 บาทจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้ล่ะชื่ออะไรเนี่ยสวยจังบอนเก่านั่นเนี่ย
โคสุภโชค
โคสุภโชคนะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ80 บาทจ้ะฟอร์มใหญ่เลยนะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ แล้วต่อมาเป็นหงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณฟอร์มเป็นฟอร์มนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะ เป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ FC ไปถึงไม่เปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเลยนะคะ8 นิ้ว10 นิ้วได้จ้ะ นี่นะคะ80 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ นาลีบูรพา50 บาทนะคะ เหลืออยู่2กระถางค่ะ รัตนสินเอาไป50 บาทนะคะ ในกระถางนี้มีอยู่2ต้นนะคะ รัตนสินจ้ะ นะคะสวยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบชื่ออะไรเนาะสวยจังเลยเป็นบอนถ้วย บอนกาบบอนถ้วยนะคะ สุดสาครจ้ะเอาไป50 บาทนะคะ นะคะ50 บาทจ้ะ แล้วก็นี้ มณีล้อมเพชรค่ะ อันนี้ขอ70 บาทนะคะมณีล้อมเพชรอันนี้ขอ70 บาทไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วค่ะนี่70 บาทจ้ะ บอกป้าเขียวด้วยนะคะ ราคา70 บาท ต่อมาด้านนี้ค่ะ ออมเงินนะคะ
ประมาณใบเหลือง
ออมเงินใบแหลมค่ะ50 บาทจ้ะเหลืออยู่2กระถางนะคะ สวยมากค่ะ ออมเงินใบแหลมเนาะ มณีรุ่งเรือง60 บาทค่ะมณีรุ่งเรือง60 บาทนะจ๊ะ เป็นอโกนิมาค่ะ
มิลกี้
มิลกี้นะคะ50 บาทจ้ะ มิลกี้50 บาท ออมลายกระหนกค่ะ50 บาทจ้ะ
ออมเพชร
ออมเพชรนะคะออมเพชรยิบ ใบมันเหมือน
ออมเพชรญี่ปุ่น
ออมเพชรญี่ปุ่น50 บาทจ้ะ
อันนี้100
อันนี้ชื่ออะไรป้าเขียว
สุขสมใจปอง
สุขสมใจปอง100 บาทนะคะสวยๆเลย
มีสองหน่อ
มีทั้งหมดกระถางละ2 ต้นนะคะมีทั้งหมดอยู่3 กระถางจ้ะสุขสมใจปอง100 บาท เดี๋ยวต้นนี้ก่อน
ลืมชื่อ
เอาต้นนี้ก่อนป้าเขียวต้นนี้ก่อน พิงอะไร พิงสแมัท
พิงสเปซ
พิงสเปซนะคะ50 บาท ออมเงิน50 บาทจ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อ้าวลืมอีกแล้วลืมชื่ออีกแล้ว
<laughs> กระถางนี้50เท่าไหร่
60
60 บาท
เอ๊ะอันนี้70จ้า
70 บาทอันนี้70 บาทอันนี้60 บาทเพราะสียังไม่ขึ้นมา
อันนี้ 60 รับเงินรับทอง
รับเงินรับทองนะคะนี่ก็รับเงินรับทองไหมพี่
อันนี้ไม่ใช่มันอีกพิง
อ๋อ ต้นนี้รับเงินรับทองนะคะ
โกสตา
อ่ะ ต้นนี้จ้ะ
อันนี้ ละรวยทรัพย์สีชมพู
รวยทรัพย์สีชมพูค่ะ
70 บาท
70 บาทเอามาด้านนี้ก่อนจ้ะป้าเขียว
อันนี้ อัญมณีขาว
อัญมณีขาวเท่าไหร่จ๊ะ
60 บาท
60 บาท อันนี้
ออร่าพลอยชมพู
ออร่าพลอยชมพู
60 บาท
60 บาท แสงเงินแสงทองไหม
60 บาท
60 บาท
ตรงนี้มีตรงนี้นะ
ด้านนี้
ไอ ทรัพย์มงคล
จ้ะ
ทรัพย์มงคล50 บาท ลัคกี้50 บาท
จ้ะ
อันนี้อัญมณีขาวค่ะกระถางเล็กก็ 50 บาท
อันนี้ 50 บาท
อันนี้ก็กำไร
กำไรเงินเหรอ
เงิน50 บาท
จ้ะ
อันนี้ เพชรน้ำหนึ่งก็50 บาทค่ะ
จ้ะ
คือหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วใช่ไหม
นี่ 50 บาท
อันนี้ออมสามสี
กระถางเล็ก50 บาทค่ะรอบนี้
50 บาทจ้ะ นี่นะคะ ถ้าสนใจบอนสีต้นไหนของป้าเขียวโทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ FC 3 กระถาง100 บาทถือว่าถูกมากๆนะคะบอนสีวันนี้เนาะ
เบอร์โทรไปยัง
มาแล้วเอามาอีกรอบพี่
เดี๋ยวจะส่ง
จ้ะป้าแมวชอบใส่เบอร์ป้าเขียวผิดเรื่อยเลย FC นี่นะคะเบอร์นี้นะจ๊ะ 0809459804 นะคะ add ไลน์ โทรหาป้าเขียวได้นะคะ FC วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณ FC มากค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์โทรหาป้าเขียวนะคะ แล้วป้าเขียวยังมีมะขามเปียกขายนะคะ โลเท่าไหร่ป้าเขียวมะขามเปียก
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โห FC ถามป้าแมวอ่ะทิ้ง
มีเหรอเขาจะเอาเหรอ
มี FC ถาม
แล้วก็โล
โลละ 70ไหมวันนั้นอ่ะ
เอา60 บาท
โลมะขามเปียกโลละ60 บาทนะคะ FC ฟังเสียงป้าแมวแล้วโทรหาป้าเขียวเลยนะคะ ยังมีเนาะแล้วทิ้งท้ายด้วยใบช้ำฉานะคะ ของป้าเขียวเนาะ ใบช้ำฉาของป้าเขียวโลละ20 บาทค่ะ ค่าส่งใบช้ำฉานะคะ FC 5 กิโล30 บาทนะคะป้าแมวย้ำนะ5 กิโล30 บาทนะคะ ใบช้ำฉานะคะ ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวค่ะ นี่นะคะ FC สวยๆ
จะเอามาให้ปะ